นี่ ธรรมดาซะที่ไหน โช้คต้นโช้คขาดนะฮะของ Profender นะนี่ ตัวท็อปยกสองเลยตัวนี้ เห็นไหมครับ นี่ โช้คขาด สาเหตุที่รถยังสามารถวิ่งหรือ คงอยู่ได้ก็เพราะสปริงโช้คของออปชั่น นี่ ปีกนกก็ออปชั่นสปริงก็ออปชั่น ไม่งั้นก็พับ ไม่งั้นก็พับไปแล้วนะฮะพับไปแล้วแล้วก็ตะเกียบลูกหมาก ขาดข้างใน นี่ครับขาด ข้างในนี้ขาดเพราะว่า สปริงมันรับน้ำหนัก หนักเกินไปนะครับตอนกระแทกเพราะว่าโช้คมันโช้คมันทำงานไม่ได้ละนี่เห็นไหม อันนี้พี่ไปพี่ไปเช็คช่วงล่างก่อนลงกรุงเทพนะ เห็นละแต่ว่าก็ต้องลง เนี่ยก็ขับแบบขับอย่างนี้เลยนะครับลงกรุงเทพไปรับหมา เฮ้ยงานนี้ใช้เงินเยอะ ต้องยกเซ็ต ยกเซ็ตโช้คแล้วก็ ลูกหมากนี่ฮะลูกหมากใหม่ ลูกหมากก็คือตัวนี้ ลูกหมากตัวนี้มาหักหักข้างใน แล้วก็ตัวนี้ก็รับน้ำหนักหนักเกินไป เขาเรียกว่า บูท บูทปีกนก ต้องเปลี่ยน งานนี้ยาวๆเลย ลุงกินน้ำสวยมาก ไฟติดไหมเนี่ยโอ้ติด โอ้โหแสงสวยมากครับ
สายลุงนะยายพอง
อาทิตย์อัสดง
ได้ที่ใจลึง
โอ้โหสวย สวยมากเลย
เมื่อกี้เราเริ่มจะมาใกล้สีสายลุงแล้วใช่ไหม
ใช่
แล้วมันจะหายไหมอ่ะ
ใช่
ลอดโมงไป
โอ้
หายแล้ว
แฟ บ
หายไปแล้วใช่ไหมคนตาเบิดมาก
นั่นไงต้นกำเนิดของสายลุงโอ้โห เจ็ดเด้อ
มันลอยใช่ไหมพ่อ
ใช่
มันลอยได้ยังไง ต้นกำเนิดของสีสายลุงมันกำเนิดขึ้นมาจากอะไร ถามเขาจี เขาจี้สีสายลุงมันกำเนิดขึ้นมาจากอะไร
มันกำเนิดขึ้นมาจากละอองน้ำละอองฝนมันกระทบกันกับแสง มันก็เกิดเป็นสีต่างๆขึ้นมา
โลนมันเหรอ ผู้น้ำเขาเป็นหมู่บ้านมันเหรอ เขาแถวนี้โลน
เป็นนี่ดีอันเห็นป่ะนี่ที่อยู่ทั้งหัวเขานี่ไฟฟ้าแรงสูงเอ้ยเห็นไฟฟ้าความเร็วสูงด้วยนี่ นี่รถไฟฟ้าความเร็วสูงนะจ๊ะนี่
กลับไปอีก
ตกหัวลงมาหลายสิกระโดดลง
นี่หลังจากพวกเรา เดินทางกันมาอย่างยากลำบากเราก็มาถึงกรุงเทพแล้วนะครับชาว TJ DOG HOUSE ของพวกเรา ลุยไปทุกเส้นทางทุกสถานที่อยู่แล้วนะครับไม่ว่าใครเดือดร้อนอะไรยังไงเพียงยกหูโทรสายด่วนมาพวกเราพร้อมที่จะลุยไปถึงหน้าบ้านคุณไม่ว่าคุณจะอยู่ซีกไหนของประเทศเราจะไปให้ทันนะครับ นี่วันนี้เด็กๆขึ้นมา นมัสการพระบรมสารีริกธาตุบนยอดพระเจดีย์ ภูเขาทองวรมหาวิหาร ที่ใจกลางกรุงเทพมหานครคอนคอนเลยนะครับ หลังจากที่พวกเราไปรับสายโหด ที่กรุงเทพมหานครเสร็จแล้วนะครับเราก็แวะไหว้พระทำบุญเพื่อเสริมดวงชะตา สร้างบารมี ให้บุญคุ้มครองพวกเราเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับเนื่องจากว่ารถของพวกเรานั้นไม่เต็มร้อยเลยช่วงล่างเราก็อย่างที่เห็นอย่างต้นคลิปนะครับ โช้คแกนโช้คขาดนะครับทำให้มันกระแทก ให้กระบอกโช้คหัก กระจุยเลยนะครับแต่เราก็ยังไปกลับในระยะทาง พันกิโลเมตรได้อย่างปลอดภัยนะครับผมก็คิดว่าด้วยบุญของ คุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ สาธุ